ถ้าให้พี่อ๊อดเลือกห้อยพระได้องค์เดียวออกจากบ้านเลย เหตุการณ์มีไหมเหตุการณ์ที่แบบเป็นประสบการณ์ที่แบบ
ผมไม่รู้ว่าแม่งมีใครขอแต่ผมแม่งขออ่ะอันนี้ผมพูดแม่งครั้งแรกในรายการเลยนะ
เอาละ นี่ที่แรกเลย
แน่นอนผมไม่เคยเล่าใครฟัง
เมียรู้ไหม
เมียไม่รู้ด้วย
เมียไม่โอ้โหวุ่นแล้ว ห้อยไรดี EP นี้ครับเราพามาบุกคฤหาสน์ใจกลางเมืองของผู้ชายคนนี้ฮะ ที่ผมเรียกเขาว่าผมนิยามเขาว่าพ่อยอดนักรักแห่งวงการพระเครื่องเดี๋ยวเขาคนนี้เป็นใครครับไปรอชมกันฮะร้านพระเครื่องสุวรรณกรครับเราเป็นร้านที่ทั้งรับเช่าแล้วก็ให้เช่าพระเครื่องนะครับใครมีพระสวยๆอยากได้เงินสดส่งมาขายเราได้ออฟไลน์เรามีร้านอยู่บนพันทิพย์งามวงวานชั้น2นะครับในส่วนของช่องทางออนไลน์เรามีทุกๆแพลตฟอร์มเลยครับไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับหรือที่เราไลฟ์หลักอยู่ก็คือ Facebook ครับในเวลาบ่าย 3:33 นาทีไปจนถึงตี 3:33 นาทีในทุกวันเสาร์และวันจันทร์ครับและหนึ่งช่องทางครับใครมีพระสวยๆอยากขายก็สามารถแอดไลน์ครับ Official ของเรานะฮะ @swk ครับ .amulet ครับฝากติดตามความเป็นมาตรฐานของเพจพระเครื่องสุวรรณกรด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมอ๊อดสุวรรณกรครับผม
โอ้โห ปูมานี่ต้องเรียกว่าจังหวะท่อนปูเนี่ย
ขอแก้ก่อนได้ไหมฮะ อ๊อดนักรักไม่ใช่นะ อันนี้ถ้าออสนักบุญอะไรว่าไปอย่างถ้าออสนักบุญอะไรว่าไปอย่างนะ
โอ้โหนักบุญเข้ามา
มาออสนักรักตายเลย
โอ้โหวุ่นวายแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะพระบนคอกันนะว่าวันนี้อ๊อดสุวรรณกรเขาห้อยพระอะไรครับ
ครับผมครับ
พี่ออสครับโอ้ มารายการแรกเลย
ครับผม อันนี้เป็น
ครับ
เหรียญสแตมป์องค์พ่อจตุคามครับ รุ่นแรกนะปี30นะครับ
ครับ
อันนี้ก็ พระผงจันลอยนะ
ครับ
หลวงปู่โต๊ะครับวัดประดู่ฉิมพี
ทีเด็ด
อันนี้คุณแม่บุญเรือนนะครับ
ครับ
พิมพ์เล็กนะหน้าจีนแต่ว่าอันนี้เป็นหลังยันถอดดอกบัว
ครับ ครับ
นะครับ
ออกเป็นยันเถาะ
ส่วนอันนี้เป็นเหรียญ ดวงเพชฌฆาตเลิก
ต้องมีเลยนี่
นะครับหลวงปู่เพิ่มนะ ครับอันนี้ปกใบมะขามนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับส่วนอันนี้นะครับ
ครับ
จะเป็นตะกรุด
ครับ
หลวงพ่อเนื่อง
อ๋
ยุคต้นนะ
อตะกรุดหลวงพ่อเนื่องเหรอ
ยุคต้น ยุคต้นครับยุคต้นครับ แล้วก็มาอีกเส้นหนึ่งแล้วกันครับ
ครับ
อันนี้เป็นปิดตานะครับปลดหนี้
ครับ ครับ
หลังยันตีณสิงเห
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้ลูกอม ผงพายกุมารหลวงปู่ทิม ส่วนนี้ก็
ขายด้วย
เป็นคุณแม่บุญเรือนพุทโธน้อยนะครับ
อืม
หลังยันพุทโธนะครับ
อืม
พิมพ์เล็กนะครับส่วนอันนี้เป็น เม็ดแตง
ครับ
นะครับหลวงปู่ทวด
ครับ
วัดช้างให้นะปี 08ครับผม
โอ้โหที่เด็ดทั้งชุดอ่ะโอเคทีนี้เนี่ยผมอยากให้พี่อ๊อดบอกพุทธคุณพระแต่ละองค์หน่อยว่าแต่ละองค์มีพุทธคุณด้านไหนบ้างครับ
ต่อเลยครับ ผมว่าเอาไปเริ่มที่ปู่โต๊ะก่อนแล้วกันนะครับปู่โต๊ะเนี่ยผมมองว่าเรื่องของเมตตา
ครับครับ ครับ อ่า
ค้าขาย
ครับ
แล้วก็มาเรื่องของคุณแม่บุญเรือน
ครับ
ก็เช่นเดียวกันนะฮะผมมองว่าเรื่องของเมตตาดีกว่า
ครับ ครับ
ค้าขาย
ครับ
ผมว่าในทิศทางปู่โต๊ะกับคุณแม่บุญเรือนเนี่ยผมวาในทิศทางเดียวกัน
ครับ อืม่ ครับ
นะครับส่วนองค์พ่อจตุคามเนี่ย
ครับ
เรื่องของเมตตาแคล้วคลาดเลยเนี่ยผมว่าครบเครื่องนะ
ครับ ครับ ครับ
เรื่องขององค์พ่อจตุคามนะครับ
ครับ
หลวงปู่เพิ่มเรื่องดวงดีกว่า
ครับ อ่าครับ
ต้นเคยพูดได้หลายๆครั้งนะฮะ
ครับ
เพราะว่าได้ประทับ ดวงของ
ครับ หลวงปู่เพิ่ม
หลวงปู่เพิ่มนะครับเป็นดวงเพชฌฆาตนะ
เป็นดวงเพชฌฆาต ครับ
อันนี้ผมเชื่อเลยว่าคนในสายนครปฐมเนี่ยจะรู้ดีนะเอาเป็นว่า
ครับ ครับ ครับ
เรื่องดวงเรื่องอะไรกลับร้ายกลายเป็นดี
ครับ ใช่
นะครับคิดดีทำดีนะครับแล้วก็อย่างต่อมาก็
ดีมาก แต่รุ่นนี้ หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดนะครับอันนี้เนี่ยก็พานิอันตรายเบอร์หนึ่งของประเทศไทยแล้ว
อ่า ครับ
นะครับก็คือแคล้วคลาดปลอดภัยนี่อันตรายจากการเดินทางอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ครอบคลุมอยู่แล้วนะครับแล้วก็หลวงพ่อเนื่องเนี่ยเอาตรงๆเลยนะ
ครับ ครับ อืม
ผมให้ทางด้านเดียวเลย
<laughs>
เรื่องโชคลาภ
โอ
เสี่ยงด้วงเพราะว่า
ของเสียงดวงด้วยเหรออ๋อ
นี่เรื่องจริงเลยเสี่ยงดวงมีเรื่องราวหนึ่งเนี่ยเล่าตั้งแต่แม่ผม
อืม
แล้วก็ยันมาถึงเรื่องของเซียนพระ
ครับ
นะครับท่านเนี่ย เก่งมากในเรื่องการให้เลขหวยและคราวนี้มีคนมาท้าท่าน
อืม อ๋อ อืมว่า
ว่า เก่งจริงไหม
อืม
ลองดูท่านบอกว่าไม่เป็นไร
อืม อืม
สมัยก่อนลอตเตอรี่มีแค่6ตัว
อืม ครับ
สมัยนี้มี7เลขแล้วรางวัลที่1ท่านเขียนเลข6ตัวใส่ไว้
ครับ อืม
ในกล่องภาชนะหนึ่งอะแล้วไว้บนที่กุฏิ
ครับ ครับ
และทันใดนั้นหวยนั้นออกมานะครับ
ในงวดนั้น
ในงวดนั้น
อ่า
6ตัวตรงหมดเลยครับ
ตรงทุกเลข
ใช่ครับใช่ประมาณนี้ครับเพราะว่าดูแล้วก็ครอบคลุมเกือบหมดแล้ว
ครับ ครับ อ่ะครับ
เมตตาค้าขายครับผม
แล้วทีนี้ฮะคำถามสำคัญพี่อ๊อด
ครับผม
ถ้าให้พี่อ๊อดเลือกห้อยพระได้องค์เดียวออกจากบ้านเลย ออกรบเลยวันนั้นเนี่ย
องค์เดียวเลยนะ
ต้องไปสู้ศึกละหลอกเมียออกจากบ้านเลยห้อยองค์เดียวเนี่ยพี่จะห้อยพระอะไร
2 องค์3องค์ก็ไม่ได้เอาเด่นเดียวเลย
ไม่ได้เอาองค์เดียว องค์เดียวเลย
ผมชั่วโมงนี้นะ
อืม
ผมห้อยคุณแม่บุญเรือนพุทโธน้อยครับ
โอ้โอเค
ผมเลือกท่านนะผมเลือกท่านเพราะว่า
อ๋อ ผมพี่ออสศรัทธาอยู่แล้ว
ผมมองว่า
อืม
ผมรู้สึกว่า หลายๆทางนะ
อืม
เรื่องขอท่านขออะไรที่
อืม
ไม่เกินเลยความเป็นจริงนะ
เหตุการณ์มีไหมเหตุการณ์ที่แบบเป็นประสบการณ์ที่แบบเราประทับใจตราตรึงใจเลยว่าเนี่ยแหละเพราะพระเครื่ององค์เนี้ยทำไมถึงเลือกคุณแม่บุญเรือนเนี่ยมีประสบการณ์กับพระเครื่องของคุณแม่ไหม
เอาตรงๆนะ
อืม
เรื่องที่แบบว่า ผมไม่รู้ว่าแม่งมีใครขอแต่ผมแม่งขออ่ะอันนี้ผมพูดแม่งครั้งแรกในรายการเลยนะ
อ่ะ อ่ะ เอาละ นี่ที่แรกเลย
แน่นอนผมไม่เคยเล่าใครฟัง
เมียรู้ไหม
เมียไม่รู้ด้วย
เมียไม่โอ้โหวุ่นแล้ว
ขอให้ผมอ่ะ คุยกับเมียเหมือนเดิม
อ๋อทะเลาะกับเมีย
ไม่ให้คิดทะเลาะกันแล้วแบบว่าขอให้เรื่องเนี้ย
อ่า
มันผ่านไปด้วยดีแล้วก็คุยกันเหมือนเดิม
อ๋อ คราวที่ทะเลาะกันแรงๆป่ะ
ก็เลยขอท่านนะ
ครับ
ขออะไรที่มันเป็นไปได้นะขอให้ท่านแบบว่าขอให้ผ่านเรื่องนี้ไปได้นะอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเป็นความไม่สบายใจ
อ่า ครับครับ อ๋อ
นะครับเป็นความไม่สบายใจแล้วผมก็แล้วก็อีกหลายๆเรื่องนะ
โอเค นี่ก็เป็นประสบการณ์สุดประทับใจของพี่อ๊อดกับพระเครื่องคุณแม่บุญเรือนนะครับทีนี้ครับ
ครับผม ครับผม
อีกคำถามสำคัญผมเชื่อว่าทุกคนรอจังหวะนี้แน่นอนครับพี่อ๊อด
ครับผม ครับ
อยากจะให้ช่วยบอกมูลค่าพระเครื่องแต่ละองค์หน่อยว่าแต่ละองค์มีมูลค่าเท่าไหร่บ้างครับพี่
เอาราคาที่ผมซื้อไหมหรือว่าคิดว่ายังไงครับ
ก็เอาเป็นราคาตลาดละกันพี่
ราคาตลาดณปัจจุบัน
อ่า ณปัจจุบัน
ครับผมแต่ว่าผมอะตรงๆเลยนะ
อ่า ครับ
ด้วยผมกับต้นน่ะคล้ายๆกันเลย
ครับ ครับ
คือถ้าอยากได้อะ
เท่าไหร่ก็ซื้อ
มันไม่มีตัวเลขหรอก
เออ
แล้วสวยขอให้สวยขอให้โดนใจนะครับ
ขอให้สวยโดนสเปค
ก็ เอาเป็นว่าเป็นราคาตลาดแล้วกัน
ครับ
นะครับเอาเป็นว่าราคาตลาดอย่างนี้เนี่ยครับผมอย่างนี้เนี่ยเอาผมไม่รวมตลับแล้วกัน
อ่ะ เส้นแรกเลยครับ หนึ่ง ครับ
พระสวยๆแบบนี้เนี่ย
ครับ
ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยที่ผมเห็นเขาขายนะครับเพิ่งจบไปเนี่ยคือเด็ดนะอันนี้พระปิดตา
อืม ครับ ครับ
ปลดหนี้หลังยันตีนะครับสวยๆอย่างนี้เนี่ย
ครับ บล็อกแรกเนาะ
บล็อกแรกครับบล็อกแรกครับ
อืมอืม
150,000ครับผมแต่ผมซื้อเกินนะอันนี้ผมพูดได้เลยพูดต่อหน้าเลยผมซื้อเกินครับ
อ่า อ่า อืม เมื่อก่อนซื้อ 200,000 กว่า
ครับผมครับ
ราคาตลาดวันนี้ก็150,000บวกลบ
อันนี้ลูกอมหมงพาย
ครับ
นะครับเป็นบอลน้ำมัน นะครับอันนี้เนี่ยเอาเปล่าๆเนี่ยก็ผมว่าประมาณ
ครับ
6-7 หมื่นแล้วกัน
อ่าครับ
นะครับอันนี้คือลูกเล็กอาจจะหายากนิดนึงนะครับ
ครับ ไซเล็กซ์
อันนี้เม็ดแตงนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นบล็อกนอแตก
เป็นปี08
08ครับบล็อกนอแตกครับก็
บล็อกนอแตกครับ
30,000 กว่าบาทครับ
อ่าครับ
ตีพระอย่างเดียวนะครับอันนี้คุณแม่เรือนหลังยันพุทโธพิมพ์เล็กนะครับ
ครับ อ่า เนื้อดิน
เนื้อดินครับเนื้อดินก็สวยๆอย่างเงี้ย40,000ผมซื้อได้สบายครับผม
ครับ ครับ 40,000บวกลบ
ครับ 40,000บวกลบครับแล้วก็มาอีกเส้นหนึ่งนะครับก็เป็นสแตม
ครับ ครับ
นะครับองค์พ่อจตุคามรุ่นแรกนะ
แดงแป๊ดเลยองค์นี้อืม
อันนี้ก็ประมาณ 20,000 กว่าบาท
อืม
ได้ครับ 20,000 บวกลบแล้วกันอันนี้จะลอยแต่นี่สวยหน่อยนะอันนี้ผมซื้อมา
ครับ
ก็เกินระยะเยอะแต่ว่าเอาราคาปัจจุบันเหมือนกัน
ครับ ครับ
ผมว่าสภาพเนี้ย 30,000 กว่าบาท
อืม
ผมซื้อได้แน่นอน
ครับ
สวยๆแบบนี้นะ
ครับ
ครับอันนี้ก็ อยู่ที่ประมาณลมดำนะ
ครับอืม
เป็นบล็อกนิยมกว่าหายากกว่านะครับ
ครับครับหายากกว่า
ก็อันนี้ก็ประมาณ 30,000 บาทแล้วกันครับครับผมส่วนปกอันนี้ใบชั่วโมงนี้10,000
ครับ
กว่าบาทครับปกใบมะขามหลวงปู่โตะนะ
ครับ ครับ
ครับ
เนื้อทองแดง
เนื้อทองแดงครับเนื้อทองแดงครับมือ
อ่าโอเคนี่สวย
แล้วก็อันนี้มาเนี่ยอันนี้คือพุทโธน้อย
ครับ ครับ
หลังยันถอดดอกบัว
อ่าเนื้อดิน
เนื้อดินครับ
ครับ
อันนี้เนี่ยผมซื้อล่าสุดมาด้วยนะ
อืมอืม
ผมซื้อมาเนี่ยเพิ่งซื้อมาเนี่ย
ครับ
ผมซื้อราคา 30,000 กว่าบาท
อืม
ฟังแล้วตกใจนะผมว่าองค์นี้ที่ผมซื้อมาเนี่ยจังหวะเขามีติดรางวัลมาผมก็ซื้อมา
อืม ครับ อ่าพระสวย
30,000 กว่าบาทแต่ชอบผมชอบอยู่แล้วครับ
ครับ ครับ
และอันนี้ตะกรุด ผมไม่รู้ราคาอัปเดตเพราะว่าผมไม่ค่อยเห็นมีในตลาดเพราะในตลาดเนี่ยจะเป็นไอ้ที่เป็นตอกโคสมอ
ครับ อ่า
อันนั้นคือยุคหลัง
อ๋อนั่นคือยุคหลังเหรอ
ยุคต้นเนี่ยจะไม่มีตอกโค้ดครับมาดูที่การพันอันนี้
อ๋อ
20,000 กว่าบาทครับ
อ๋อ
20,000 กว่าบาทครับไม่แพงไม่แพงครับ
โอเค โอเค
ก็หมดนี่ก็
ครับ
ก็เนี่ยประมาณนี้ครับประมาณนี้ราคาเบื้องต้นครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่สุดยอดพุทธคุณทั้งนั้นเลยจากคนที่มีความรู้ด้านพระเครื่องด้วยนะ
ครับ ครับ
แล้ว ห้อยไรดี EP หน้าครับถ้าอยากรู้ว่าใครห้อยพระ อะไรแล้วดีแล้วเขาห้อยพระอะไรกันเดี๋ยวเราจะตามไปเจาะให้คอมเมนต์มาแล้วกันนะ แล้วก็ฝากติดตามครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ในทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของเราไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok ครับรวมไปถึง Line Official ด้วย นะฮะทุกข้อมูลข่าวสารคุณจะไม่พลาดทุกคลิปดีๆคุณจะไม่พลาดครับ ชอบคลิปสไตล์แบบนี้ก็ follow กันเอาไว้แล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเราด้วย EP หน้าเจอกันเราไปดูพระบนคอใครวันนี้สวัสดีครับ